ถ้าเวลาอาตมานั่งเอาตัวเลขโชคลาภเนี่ย ถ้าเวลาอาตมานั่งเอาตัวเลขโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้เป็นตัวเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เป็นตนเป็นโตเลย อาตมาต้องนั่งสมาธิไปได้สองชั่วโมงแล้วมันบ่ล่ะ แม่นบ่วัน
เจ้าค่ะ
อาตมานั่งสมาธิได้ไปสองชั่วโมงชั่วโมงที่สองน่ะเวลาจิตที่นิ่งเวลาจิตใจอาตมานิ่งสงบ ไม่ได้คิดอะไรเลยในตอนนั้นมันเป็นอารมณ์คล้ายๆว่าอารมณ์ว่างโล่งโปร่งสบายนั่น อาตมาจะ บางทีก็จะเป่าสักเค คำสวดชุมนุมเทวดา
เจ้าค่ะ
ที่ว่าสักเคกาเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตริเค วิมา เน นั่นนะเคยได้ยินไหม
<laughs> เคยได้ยินเจ้าค่ะ
ทีเประเทจคาเมนะตลุวนาคานิเกวตุงเจเตปุมาจยันตุเทวาชราทลวิสเมยคาคันทัพนาคานะ <laughs> สีทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุนะ ธรรมสวนากาโรยัมปทันตาธรรมสวนากาโรยัมปทันตาธรรมสวนากาโรยัมปทันตาอันนี้พูดได้ไว เล่นเสียงไม่ได้หรอก แล้วอาตมาจะอธิษฐานถึงเทพเทวาเลยจะบอกตามตรงเลยว่าเออ ข้าพเจ้าขอโชคขอลาภขอเลขขอหวย เพื่อจะไปเมตตาต่อญาติต่อโยมโปรดภายญาติโยมว่าอย่างนั้นเขาจะให้สามตัวเลยนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ออกสามตัวก็จะเป็น สองตัว เขาจะให้หางเดียวเลยนะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อืมพออาตมาอธิษฐานเสร็จแล้ว <coughs> อาตมาก็จะมาแผ่ แผ่ซะก่อนเนี่ยแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้แผ่สารถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันอันนี้พูดเร็วๆนะขออภัย อืมพอเวลาไม่เยอะนี่จะได้ไปสวดมนต์ทำวัดแล้วเนี่ย อืมเวลาไม่เยอะจะได้ไปสวดมนต์ทำวัดแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าญาติโยมมารอแล้ว เออแล้วก็ อธิษฐานแผ่เรียบร้อยแล้วอาตมาก็ต้องนอนเนี่ยหาเวลานอน
เจ้าค่ะ
เรียกว่าจำวัดนะ อืมจำวัด แล้วก็มาทำความรู้สึกให้หลับไวที่สุด พอหลับไปแล้วจะฝันเลย เขาจะมาให้ทันทีเลย อืม อืมเหมือนกับอาตมาไปทำน่ะมันออกจริงๆนะ เขาก็มาบอกด้วยมันมีเสียงผู้หญิงมาบอกว่าโอ้ย สงสารเนาะเศรษฐกิจไม่ดีว่างั้น ในความฝันของอาตมาเราฝันเอานะตอนเรานั่งนั่นเราอธิษฐาน เฮามานอนนี่จังสิฝันเอา อืมเสียงผู้หญิงบอกเลยว่าโอ้ย เศรษฐกิจไม่ดีเนาะสงสารเนาะเศรษฐกิจไม่ดีว่างั้น แล้วก็จะมีรถ กระบะคันหนึ่ง ขับมาขับมาขับมาป้ายทะเบียนใหญ่มากเลย จะมีเลขสามตัวมันจะออกสองตัวถ้าไม่ออกสองตัวก็จะออกสามตัวเป๊ะเลย นี่ที่อาตมานั่งเอา
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวว่างๆจะบอกวิธีญาติโยมอยู่หรอกตรงนี้นะ อันนี้อาตมาพูดความจริงนะถ้าจะนั่งเอามันก็ได้จะทำเอามันก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ว่าในความรู้สึกของเราไม่ว่าอยากจะทำทุกงวดหรอก ทำนานๆทีถึงจะทำเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เพราะว่าก็ด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง ในบางวันแทบจะหาเวลาจำวัดเวลานอนก็ไม่มีนะ บางทีเรารับแขกบางทีเราเมตตาให้ธรรมะกับญาติกับโยมบางทีเราทำพิธีนู่นนี่นั่น เหมือนกับญาติโยมที่รู้ที่เห็นแหละ ได้ ให้เข้าใจหาเวลาไปก็ยังอยากได้ได้ไปเขาอยู่ในป่าแบบนี้เนาะยายแตนแม่นบ่
เจ้าค่ะ
จ้าเจ้าค่ะ
แม่นบ่
เจ้าค่ะ
แต่ท่านอิสระเสรีภาพของเจ้าของบ่มี โดยความเมตตากับญาติกับโยมผู้ใดมาเฮาก็ดีใจละต้องเมตตาเพิ่น อืมบ่แม่นว่าเฮารับสองมาตรฐานได้รับแขกแม่นบ่
สาธุน้ำปูเหรอจ้า
เออคนรวยคนจนมาเฮาก็รับคือกัน
จ้า
คนทุกข์คนยากมาเฮาก็รับคนร่ำคนรวยมาเฮาก็รับ
เจ้าค่ะ
อืมรับเมื่อเสมอเท่ากันเมื่อคันเห็นกัน เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
ขอให้มีศรัทธาอีหลี มาน่ะมีความเชื่ออีหลีเชื่อในบุญในบาป อืมบ่แม่นว่ามาทดสอบบ่แม่นว่ามาทดลองทดสอบทดลองก็มีเด้ เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
อืมพวกหัวแข็งก็หลายกันมาดูดวงนำอืมเฮาบอกอย่างนึงมันต่ำไปอย่างนึงเฮาบอกอย่างนึงต่ำไปอย่างนึงพุ่นน่ะก็มีคือกัน อืม นี่แหละ เดี๋ยวจะบอกวิธีนั่งอยู่หรอก มันได้ผลจริงๆนะอันนี้ ไม่ได้ทำอะไรมากสบายๆเลยไม่ต้องสวดอะไรก็ได้
เจ้าค่ะ
อืม เลขหวยนี่แม่นเป๊ะเลยที่พูดอย่างนี้ไม่ได้โม้นะครับ อืม ลองมานะลองมาหาอาตมาก็ได้อาตมาจะพาทำ เออใครมาลองทดสอบได้นะมันเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะทดสอบได้ เป็นไปได้ด้วยสิ่งเหล่านี้นะ อืมแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่ดวงขึ้นอยู่ที่บุญกุศลคุณงามความดีของเก่าของเราแหละเด้อ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
อืม มีอย่างถามบ่
มีเจ้าค่ะ
อืม
ก็ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
เอฟ ซี ให้มาตามตัวเลขโชคลาภ
อืม
งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าค่ะ
อืม
ปู่ฝันหรือยังเจ้าค่ะ
อืม
เอฟ ซี บอกว่าอยากจะได้ความฝันปู่เจ้าค่ะ
อืม อยากจะได้ความฝันเหรอ
เจ้าค่ะ
อืม วันนี้ก็พยายามพูดให้ได้เวลาด้วยเนาะ เนาะ
เจ้าค่ะ
พูดให้ได้เวลา ญาติโยมก็คงจะเข้าใจแล้ว อืม พออีกไม่นานอาตมาจะไปทำวัดเด้อ
เจ้าค่ะ
เออได้เวลาไม่ได้เวลาเจ้าก็พูดเอาให้มันเต็มเวลาของเจ้าเด้อ
<laughs> เดี๋ยวจะพูดกับ เอฟซี
เออ
ต่อเจ้าค่ะปู่
แต่อาตมาจะเอา ตัวเลขโชคลาภให้ให้ขึ้นในหน้าจอให้ญาติโยมดูเด้อ
เจ้าค่ะ
ที่อาตมาเขียนเด้อ
เจ้าค่ะ
เอาขึ้นหน้าจอให้ญาติโยมอยู่จะไม่ได้สงสัยบางคนถามเข้ามาว่า ท่านเปลี่ยนเอ่อท่านเพิ่มตัวเลขไหม ท่านตัดตัวเลขโชคลาภออกไหมอะไรประมาณนี้ล่ะ
เจ้าค่ะ
เหลือกี่หางตัวเลขโชคลาภโยมจะได้เข้าใจเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ว่ามีเลขเพิ่มไหมหรือว่ามีเลขตัดออกไหมโยมจะได้เข้าใจ เด้อ
เจ้าค่ะ
เจ้าถามยังก่อนบางหนึ่งเหรอ
เอฟ ซี บอกว่าอยากจะได้ความฝันปู่เจ้าค่ะ
อืม
ของงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ถามว่าปู่ฝันหรือยังเจ้าค่ะ
อืม โอ้อาตมาก็อยากจะฝันอยู่นะ อืมคืนนี้ก็อยากจะฝันอยู่นะ แต่ว่ามานอนมาจำวัดช่วงนี้อาตมามานอนมาจำวัดอยู่ที่ หลังพระพุทธรูปใหญ่นี่อันนี้จะไม่ค่อยฝันถ้าตรงนี้ ถ้าตรงปู่ย่าท่าเสด็จจะฝันแล้วก็ในป่าเนี่ยจะฝันดี แต่ช่วงนี้ไม่ฝันอาตมาเป็นคนไม่ค่อยฝันหรอกตามจริงแต่ว่าที่ฝันไปก็พยายามอยากจะฝัน เพื่อได้เมตตาให้ญาติโยมได้ อ่าให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังลงคลิปไปเฉยหรอก
เจ้าค่ะ
อืมแต่ว่าถามว่าอาตมาฝันไหม มันจะหาเวลาที่ไหนเราไปฝันในช่วงนี้แม่นบ่ เออบางที หกทุ่มตีหนึ่งอาตมาถึงจะได้จำวัดถึงจะได้นอนนะ ตีสองตีสามก็ต้องตื่นลุกขึ้นมาแล้ว ทุกวันด้วยตีสองตีสามตื่นขึ้นมานี่ถามเพิ่นเนี่ย เพิ่นมาจำศีลนี่เพิ่นจะรู้ดี ถึงแม้ญาติโยมไม่ได้มาจำศีลก็ทำกับพระทุกวัน อืมพาพระเณรนั่งสมาธิภาวนาถึงตอนเช้านุ่น จะเอาเวลาที่ไหนเราไปฝันใช่ไหมใช่ไหม เออเวลานอนมันน้อยที่สุดหมอเขายังบอกเลยว่า เออให้มีเวลาพักผ่อนแน่นะ บางทีเจ้าของบ่สำบายอย่างสินะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อืมถ้าฝันจะลง ลงคลิปให้ดู อืมแต่ว่าตัวเลขที่เขียนให้นะเอาขึ้นให้ญาติโยมดูแล้วก็บอกรายละเอียดทุกอย่างพยายามฟังคลิปให้จบด้วยญาติโยมก็ต้องพยายามฟังคลิปให้จบด้วย
ได้เจ้าค่ะ
จะไม่ได้จะได้เข้าใจเข้าใจไหม
เจ้าค่ะปู่
จะได้เข้าใจ
ก็มี เอฟ ซี บางท่านบางคนนะคะ ทักมาลีเข้ามาบอกว่ามีโชคลาภกับปู่ฤาษีทุกงวดนะคะมาลีก็สงสัยนะคะท่านผู้ชมทำไมมีโชคลาภทุกงวด ก็ เลยได้สอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เอฟ ซี บอกว่า ไม่ทิ้งเลขเก่านะคะ สมมติว่า ปู่ฤาษีให้ หวยตัวเลขงวดนี้นะคะ ถ้า ถ้าไม่ออกงวดนี้ก็จะไปออกงวดหน้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ ถูกเกือบทุกงวดนะคะ หมายถึงว่าไม่ทิ้งเลขตัวเก่านะคะ เพราะว่า ถ้าปู่ให้เลขงวดนี้นะคะ ถ้าตัวเลข ไม่ออกในงวดนี้ก็จะไปออกในงวดหน้านะคะ แล้วก็ มีโชคลาภเกือบทุกงวดนะคะ หมายความว่าตามเลขตัวเก่าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ก็มีเซนส์ด้วยนะคะ เหมือนกับว่ามีองค์มีความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภ ปู่ฤาษีนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มะลิก็ เลยลองย้อนไปดูคลิป ย้อนหลังนะคะ มันก็ใช่นะคะท่านผู้ชม ก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> สรุปแล้วนะคะ ตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษี งวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ตัดนะคะ ยังคงตัวเลขเหมือนเดิมตัวเก่านะคะ ยังสามหางเน้นๆนะคะท่านผู้ชม ดูให้ชัดเจนนะคะ ดูดูให้มีสตินะคะ มะลิก็ตามปู่ให้แล้วนะคะ ปู่บอกว่าไม่ตัดไม่เพิ่มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ